ตอนนี้คงไม่มีแฟนบอลทีมไหนจะสุขใจเท่าเด็กผีอีกแล้ว เพราะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทีมได้โดนใจแฟนบอลเรดอาร์มี่ยิ่งนัก จนมันสร้างความคึกคักเกิดขึ้นภายในสโมสรอย่างชัดเจน ซึ่งมันก็สร้างความหวังในการกลับมามีลุ้นแชมป์สักรายการให้พวกเราเหล่ากองเชียร์ด้วย แต่ทว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เด็กผีก็แอบลุ้นและแอบหวังเช่นกัน ก็คือสัญญาใหม่ของพอป็อกบานั่นเอง ที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวชอบออกมาพูดเป็นนัยๆว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ในชีวิตการค้าแข้ง แล้วก็มีทีมอย่างเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง และยูเวนตุส มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของเขามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนั้นเด็กผีหลายคนรวมไปถึงพี่อ้นด้วย ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรถ้าป็อกบาจะย้ายทีมไปจริงๆ เพราะฟอร์มการเล่นของเขาในตอนนั้นยังถือว่าสามวันดีสี่วันไข้อยู่ แต่ว่าในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนไล่ยาวมาจนถึงซีซั่นใหม่นี้มันกลับไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เนื่องจากกองกลางชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปี เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม โดยการทำแอสซิสต์ไปแล้วถึง เจ็ด ครั้งจาก สี่ เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้เด็กผีอย่างพี่อ้นเริ่มรู้สึกว่าถ้าขาดป็อกบาไปอาจจะขาดใจเอาได้ บวกกับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหลือเกิน เพราะป็อกบาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก หลังจากมีข่าวลือว่าเจ้าตัวเริ่มไม่มีความสุขกับชีวิตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสักเท่าไหร่ และมันยิ่งน่าเป็นห่วงเข้าไปอีกด้วยสัญญาของเขาที่เหลือกับแมนยูจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นทำให้ถ้าผ่านเดือนมกราคมไปป็อกบาจะสามารถคุยกับทีมไหนก็ได้เพื่อย้ายไปสโมสรใหม่ ซึ่งก็มีปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด โดยข่าวล่าสุดเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของป็อกบานั้นก็น่าจะทำให้เด็กผีโล่งใจไปได้ไม่มากก็น้อย เพราะตามรายงานข่าวของ The Atlantic ระบุว่าการกลับมาของตำนานเบอร์เจ็ดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดสร้างความพอใจให้ป็อกบากับการเสริมทีมในตอนนี้มากๆ แถมเขายังเล่นเข้าขากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสแบบสุดๆ ทำให้มีโอกาสสูงเหลือเกินที่กองกลางแชมป์โลกจะต่อสัญญาใหม่กับแมนยูออกไป และคนในครอบครัวอย่างมาธิอัสป็อกบาพี่ชายของพอป็อกบาเองก็ออกมาบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าน้องชายของเขาเริ่มแฮปปี้กับทีมแล้ว หลังจากที่แมนยูเสริมทัพได้อย่างดุดันในช่วงซัมเมอร์นี้ เพียงแต่ป็อกบายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับอนาคตของตัวเองดี
พอลยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มันจะเป็นการตัดสินใจของเขาเอง แต่ว่าตอนนี้เขากำลังมีความสุขมากๆกับยูไนเต็ดในซีซั่นใหม่ ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นยังไงก็คงต้องรอดูว่าเขาจะตัดสินใจเมื่อไหร่
ก็น่าจะเริ่มมีหวังอยู่บ้างกับสัญญาใหม่ของพอป็อกบา และพี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าถ้าในฤดูกาลปกติทุกอย่างยังนิ่งอยู่ ตอนจบซีซั่นนี้แมนยูก็ต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือมาบ้าง เอาที่มันไม่ใช่แชมป์หญ้าสวยอะนะ น่าจะทำให้การตัดสินใจต่อสัญญาของป็อกบาอาจจะง่ายขึ้นครับ